สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจพระวาจาครับพี่น้องวันนี้สดุดีที่131นะเป็นบทสดุดีบอกว่าความวางใจดุจเด็กน้อย สั้นๆไม่ยาวนะครับแต่ว่าเป็นคำภาวนาหรือว่าเป็นความรู้สึก ของ ประชากรอิสราเอล ที่แสดงความถ่อมตนต่อหน้าพระเจ้าต่อหน้าพระยาเวห์ใช่ไหมอย่าลืมว่าความหมายของเด็กเด็กในสมัยโบราณเด็กในสมัยอิสราเอลนั่นก็คือผู้ใดไม่มีความสำคัญอะไรนะความวางใจของเด็กน้อยก็ เป็นการถ่อมตนของบรรดาชาวอิสราเอลต่อหน้าพระเจ้านั่นเองนะครับและแน่นอน ในสมัยนี้ความสำคัญในพระธรรมใหม่พระเยซูเจ้าพระองค์ก็ให้ความสำคัญกับเด็กและพระองค์ก็บอกว่าความซื่อๆง่ายๆของเด็กนั้นก็ยังบอกไว้ในมัทธิวบทที่18ที่ข้อ3นะที่บอกไว้เหมือนกันบอกว่าพระเยซูเจ้าก็สอนว่าให้เรานั้นกลับเป็นเหมือนเด็กเล็กๆเราจะเข้าอาณาจักรสวรรค์ไม่ได้ถ้าหากว่าเราไม่เป็นเหมือนเด็กเล็กๆนะครับเอามาดูกันนะครับว่าคำภาวนาสั้นๆของชาวอิสราเอลใน บทสดุดีบทที่131เนี้ยว่าอย่างไรบ้าง ข้าแต่พระยาเวห์ ใจข้าพเจ้ามิได้หยิ่งผยอง นัยน์ตาข้าพเจ้ามิได้มองข้ามผู้อื่น ข้าพเจ้าไม่ฝักใฝ่สิ่งใหญ่โต หรือสิ่งประหลาดอัศจรรย์เกินตัวข้าพเจ้า ไม่เช่นนั้น ข้าพเจ้า มี ใจสงบเสงี่ยม เหมือนเด็กน้อยในอ้อมแขนของมารดาจิตใจข้าพเจ้าเหมือนเด็กน้อยอิสราเอลจงหวังในพระยาเวห์เถิดบัดนี้และตลอดไปนะนั้นเขาเปรียบเทียบชาวอิสราเอลก็ด้วยความสำนึกในความต่ำต้อยของตนก็เปรียบเสมือนตัวเองนั้นเป็นเด็กอยู่ในอ้อมแขนของมารดาซึ่งก็ไม่ได้หวังสิ่งใดหวังเพียง อย่างเดียวก็คืออยู่กับแม่อยู่กับมารดาในความรู้สึกอย่างนั้นก็จะปลอดภัยตัวเองก็ยังไม่เก่งยังไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ด้วยตัวเองอิสราเอลมีความคิดอย่างนั้นแล้วก็จึงภาวนาออกมาอย่างนี้ ความวางใจในพระยาเวห์ก็เป็นแบบอย่างที่ เราจะต้องเจริญชีวิตและต่อหน้าพระเจ้าต่อพระพักตร์ของพระองค์นั้น เราก็เป็นเสมือน เด็กน้อยที่อยู่ตรงนั้นอยู่ในอ้อมแขนของมารดาคือในความดูแลของพระบิดาเจ้านะครับเพราะฉะนั้น พี่น้องในชีวิตประจำวันของเราเนี่ย เราจึงไม่สามารถจะโอ้อวด ไม่สามารถจะ ภาษาเราก็คือ โม้ได้ว่าตัวเองนั้นเก่งอย่างนู้นเก่งอย่างนี้ ตัวเองนั้น ทำนู่นทำนี่ได้นะ คนเรา มีเยอะนะเวลาที่คิดว่าตัวเองเก่งตัวเองแน่บางทีก็ยกตนข่มท่านบางทีก็ หลงระเริงเหลิงไปในคำพูดคำ ชมยกย่องสรรเสริญของคนอื่นจนกระทั่งทำให้ลืมตัวแล้วก็เกิดความหยิ่งจองหองเกิดความ ไม่ เคารพผู้อื่น ดูถูกคนอื่น ไม่สนใจใยดีว่าคนอื่นนั้น เขาจะทำอะไรสนใจอย่างเดียวว่า ฉันเนี่ยเก่งฉันเนี่ยแน่ ทุกคนจะต้องคิดเหมือนฉันต้องทำเหมือนฉันนะมีเยอะนะคนอย่างนี้ประเภทนี้นี่มีเยอะนะบางทีก็ คิดว่าตัวเองดีกว่าคนอื่นแล้วคนสำคัญนะคนที่คิดว่าตนเองนั้นดีกว่าคนอื่นเนี่ย พี่น้องในความรู้สึกในความเป็นจริงหรือในสิ่งที่เกิดขึ้นเดินตามมาเลย ใครที่คิดว่าตัวเองดีกว่าคนอื่น เขาก็ต้องตัดสินทันทีว่าไม่มีใครที่จะมาสู้ฉันได้อะฉันก็ต้องดีกว่าคนอื่นไง ไม่มีใครมาดีเท่าฉันได้และคนอย่างนี้อันตรายเราจะหลงตนเองและก่อให้เกิดความทุกข์ยากในสังคม ก่อให้เกิดความลำบากในครอบครัวเราจะเห็นนะในครอบครัวบางทีเราก็มี อยู่กัน3คน5คนอะไรเนี่ยจะมีคนหนึ่งไหมที่บางที dominate หมายความว่า คิดว่าตัวเองนั้นฉันเนี่ยใหญ่ที่สุดฉันจะต้องอย่างนี้คนจะต้องทำตามฉันใช้ฉันทุกคนจะต้องฟังฉันอะไรอย่างนี้ถ้าเป็นอย่างนี้ครอบครัวจะไม่มีความสุขนะเพราะธรรมชาติของคนเราเนี่ย มันต้องไปด้วยกันมันต้องเป็นหนึ่งเดียวกันต้องฟังกัน ต้อง ดูแลช่วยเหลือกันนะต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ต้องมีชีวิตอยู่เพื่อกันและกันนั่นเอง นี่สิ่งสำคัญนะครับในสังคมในครอบครัวด้วยในสังคมด้วยอยู่ที่ไหนก็ตามเพราะฉะนั้น การ ทำตัวด้วยความสุภาพถ่อมตนเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ ซึ่ง มนุษย์เรามักจะทำตรงกันข้ามเสมอนะก็คือฉันนี่เก่งฉันนี่แน่แล้วก็บางทีทำให้เกิด อุปสรรคปัญหา กับคนอื่นกับสังคมที่เราอยู่อาศัยเพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องขอให้ฤทธิ์กุศลขอให้ ความคุณธรรมเกี่ยวกับความสุภาพถ่อมตนเนี่ยเข้ามาในชีวิตของเราเราจะเป็นผู้หนึ่งซึ่งนำสันติและนำความรักมาให้กับสังคมที่เราอยู่เริ่มตั้งแต่ครอบครัวของเรานะครับ ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด